เฮ้ย เครื่องบิน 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 ว้าย กูสุดอะไรวะเนี่ย เฮียนี่ สูดกู ให้ผมขึ้นไปด้วย เฮ้ย เฮ้ย นั่นแหละ ขอขึ้นไปด้วยอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอาละไปกันเลย เฮ้ย อ้าว กูตกเครื่องอีกแล้ว อีกแล้วเหรอวะ ใครไปยอมเล่า ใครยอมก็ยอมแต่กูไม่ยอม No แม่งไง เชี่ยนี่ โอ้โห <laughs> ไม่ มันจะพักน้ำไหเนี่ย กูตกเครื่อง เย้ ไอ้น้อง กูไม่ตกเครื่องแล้ว ยอมตกเครื่องเลย ฮ่านี่มันคลิปสั้นนะ คือจะมากดล็อกรถเทสลาเนี่ย เงินอ่ะ อยากได้เทสลาวะ เทสลา เฮ้ยอีก5 กิโลเองไอ้น้องปัจจะ อยู่ที่ไหนเนี่ย อ้าว นี่คือบั๊กไอ้น้อง <laughs> นี่คือบั๊ก มันคือบั๊ก พ่อมึง เฮ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวกูจะได้เทสลาแล้วรถคันใหม่กู อีก2 โลเองไอ้น้อง เฮ้ยอีกไม่ไกลแล้วเทสลากู ถ้าเปรียบเทียบระยะทางก็ประมาณครึ่งซอยบ้านกู <laughs> ครึ่งซอยบ้านกู อีกนิดเดียว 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 อีกนิดนึง อีกนิดนึงไอ้น้อง เทสลา รถไฟฟ้า อู้หู เทสลา อื้อหือ อื้อหือ สามที่นั่งไอ้น้อง มีสามที่นั่งด้วย เฮ้ย ได้ว่า เฮ้ย เทสลา เชี่ย รถขนมะม่วงกูแล้วไอ้น้อง รถขนมะม่วงไอ้เหี้ย <laughs> รถขนมะม่วงกูมาแล้วไอ้น้อง เหี้ย โคตรเจ๋งเลย รถขนมะม่วง เนี่ย เทสลากูเป็นไง โอ้ นี่เพิ่งถอยมาใหม่นะ ไม่ถึงนาทีก่อนนะ <laughs> ถอยมาใหม่จริงๆ